สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าก็เข้ามาใช้บริการเปลี่ยนของเหลวทั้งระบบนะคะ เอ่อ อันนี้จะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ วันนี้ลูกค้าก็จะมาเปลี่ยนก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะ กรองน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวก็จะมีน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะคะ แต่ว่าจะอยู่ตรงโซนนู้น แล้วก็มีน้ำมันพวงมาลัย power นะคะ ตัวนี้ของเราจะเป็น เอ ที เอฟ สองสองศูนย์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะคะ นี่ก็เพื่อช่วยรักษา เอ่อ เครื่องยนต์นะคะ อายุการใช้งานจะได้ยาวนานนะคะ เปลี่ยนถ่ายตามระยะนะคะ ของเหลวทางระบบค่ะ ช่วงนี้เราจัดโปรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเอ่อ inbox มาทาง เอ่อ เพจของเราได้นะคะ นี่จะมีแอดมินตอบตลอดนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำอะไรอยู่คะตอนนี้ช่วงนี้คือ
อันนี้ก็ลองเพื่อถ่ายไอ้ให้น้ำมัน
ปล่อยน้ำมันเก่าออกใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
สีน้ำมันเก่าแบบหืมดำมากนะคะ นี่ต้องเปลี่ยนถ่ายตามระยะนะคะ หนึ่งหมื่นโลนะคะ หรือไม่ก็หกเดือนนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ
อันนี้ก็คือ ถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ก็จะเป็น สีดำ อันนี้เราจะถ่ายทุกไอ ตามระยะ อันนี้คือเราจะเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปนะครับ ไปที่รูเติม อันนี้คือเครื่องเติมน้ำมันเฟืองท้ายครับ อันนี้เป็นน้ำมันเฟืองท้ายครับ เบอร์แปดสิบเก้าสิบ เป็นเฉพาะรุ่นของวีโก้ครับ อันนี้คือขั้นตอนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำครับ เราก็จะเปิดหาปลาตรงนี้ แล้วน้ำก็จะไหล อันนี้เราก็จะเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เราจะทำ นี่ก็ต้องเช็ดหน้าแปลน อันนี้คือกรองน้ำมันเครื่องครับ ของเราก็จะเป็นยี่ห้อนี้ นี่เพื่อทำการใส่ แล้วก็จะทำการขันตรงที่ขันกรองน้ำมันเครื่องครับ
โอเค
ทำการขัน น้ำมันเครื่องของเราก็จะใช้เป็นสิบสามสิบนะครับ ดีเซล นี่เราก็จะทำการดูดน้ำมันเบรกนะครับ จะมีหัวไล่ลม นี่คือตัวกระปุก นี่เราก็เปิดทิ้งไว้เลยครับ แล้วก็ไปดูน้ำมัน อันนี้ก็คือกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ที่เราทำการถ่ายดูด เมื่อสักครู่ อันนี้คือน้ำมันพอเราเติมไปปุ๊บน้ำมันจะค่อยๆดูด ค่อยๆยุบลงไป อันนี้เราก็จะทำการเติม เติมเพื่อไม่ให้น้ำมันมันยุบ น้ำมันมันจะค่อยๆดูด ค่อยๆดูดลงไปครับ เราก็ต้องค่อยๆเติม เราก็จะเห็นว่ามันค่อยๆยุบนะครับ นี่เติมน้ำยามะนาวนะครับ นี่เราก็จะใช้เป็นของมาริโอนะครับ ของ คาชาย อันนี้คือเครื่อง power นะครับ power พวงมาลัยอันนี้เป็น เอ ที เอฟ สองสองศูนย์ สำหรับน้ำมัน power พวงมาลัย ของเราจะใช้เป็นโมบิล เราสตาร์ทเครื่องเพื่อทำการ power ครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power เราต้องไปหมุนพวงมาลัย เพื่อให้น้ำมันมันดูดเข้าดูดออก อันนี้ก็จบชุดของเหลวไปแล้วนะครับ